เฮ้ย แก แกได้ยินยัง AI มันไปไกลเกินเบอร์แล้วนะเว้ย ฟังดิ นี่มันเสียงพี่ตูนบอดี้สแลมชัดๆ แต่เนื้อเพลงคืออะไรวะเนี่ย วิ่ง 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 เก็บเหรียญเก็บทอง วิ่งให้ท้องมันป่อง คิดดูดิ พี่ตูนร้องเพลงหมูกระทะ แกเชื่อปะล่ะ ตอนแรกฉันก็ไม่เชื่อเว้ย แต่พอลองฟังดีๆ เออ มันก็คล้ายจริงๆนะ ชาวเน็ตนี่ก็เหลือเกิน แชร์กันให้ว่อน บางคนก็บอก โอ้ย พี่ตูนแกอินดี้ บางคนก็บอกนี่มัน AI ชัดๆ แล้วแกคิดว่าไง แต่ที่แน่ๆ คืองานนี้มีดราม่าแน่นอน พี่ตูนจะว่าไง จะออกมาฟ้องร้องไหม หรือจะขำๆไป ต้องรอดู แต่บอกเลยว่า AI นี่มันน่ากลัวจริงๆ ทำได้ทุกอย่าง ขนาดปลอมเสียงพี่ตูนร้องเพลงแปลกๆ ยังได้ โลกเรามันจะไปถึงไหนเนี่ย สรุปคือระวัง อย่าเพิ่งเชื่ออะไรง่ายๆ เช็คให้ดีก่อนแชร์ เดี๋ยวหน้าแหกไม่รู้ตัวนะจ๋า